สวัสดีครับ คลิปสุดท้ายตัวนี้ก็จะเป็นคลิปการเปิดปิดการใช้ Sunroof นะครับ Sunroof ของ เอ็ม จี แซด เอส เนี่ยวิธีการใช้จะมีทั้ง auto แล้วก็กดเป็นครั้งนะครับก็วิธีการใช้บิดเป็นจังหวะจังหวะนะครับของ เอ็ม จี Sunroof เนี่ยมีทั้งเปิดม่านด้วยแล้วก็เปิดหลังคาด้วยมาเรามาดูวิธีการใช้งานกันครับ option เรื่อง Sunroof ก็ปุ่มการเปิด Sunroof เปิดม่านอยู่ตรงนี้นะครับม่านปิดอยู่นะครับถ้าเรากดแตะครั้งเดียวมันจะ auto นะครับแต่ถ้ากดค้างมันก็จะเป็น manual นะครับอย่างนี้นะฮะผมจะเปิดม่านนะครับกดครั้งเดียวนะครับกดแล้วรีบปล่อยมันก็จะ auto นะครับ ทีนี้เราจะเปิดหลังคาแก้วนะครับแต่จะเปิดเป็นจังหวะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดจังหวะนะฮะ แต่ถ้าเราจะปิดหมดเราก็หมุนว่าเจ็ด หมุนมาทันทีเลยเจ็ดครั้ง ครับ หมุนมาเจ็ดครั้งเลยนะครับถ้าจะปิดม่านก็กดครั้งเดียว auto กดแล้วรีบปล่อยเลยครับไม่อยากไปกดค้าง ถ้าเรากดแช่อยู่นิดนึงมันจะเป็น manual นะฮะ ครับนี่ครับระบบการทำงานของ Sunroof ของ เอ็ม จี แซด เอส นะครับผมคิดว่าเดี๋ยวไปลอง เอ็ม จี ห้า กันน่าจะใช้ระบบการทำงานคล้ายๆกันที่ร้านซันผ่านการตรวจเช็คเฮียเทสทุกคันขับเหมือนป้ายแดงลูกค้าที่ไม่มีเครดิตมาหาซันที่แรกได้รถฟรีดาวน์แน่นอนซื้อรถที่ซันออโต้เหมือนมีอู่ของตัวเองตรวจเช็คฟรีตลอดอายุการใช้งานสนใจทักด่วน ศูนย์ แปด หก สาม สอง ศูนย์ ห้า ห้า หก เจ็ด หรือติดต่อบ้านเขียวมีแอดนำหน้า แซด ยู เอ็น เอ็น เอ ยู ที โอ ขอบพระคุณมากครับ